What's body got to What's body got to do?
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับเว็บ cumulative dot triamudom dot ac dot th หรือระเบียนสะสมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ ซึ่งจะเป็นระเบียนสะสมที่จัดทำขึ้นมาในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการข้อมูล และเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยให้ครูสามารถติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในด้านส่วนตัวสังคม การศึกษาต่อและอาชีพ ตั้งแต่เข้าศึกษาจนจบการศึกษาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับระเบียนสะสมเตรียมอุดมศึกษา และการจัดการข้อมูลต่างๆ ในเว็บไซต์กันเลยค่ะ วิธีการเข้าสู่ระบบระเบียนสะสมเตรียมอุดมศึกษา สามารถเข้าสู่ระบบได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนสามารถพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท cumulative dot triamudom dot ac dot th และอีกช่องทางหนึ่ง นักเรียนสามารถค้นหาคำว่า ระเบียนสะสมเตรียมอุดมศึกษา ผ่าน Google ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์ได้แล้ว จะปรากฏหน้าต่างดังนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นหน้าต่างสำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบระเบียนสะสมเตรียมอุดมศึกษา วิธีการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ชื่อผู้ใช้จะเป็นรหัสนักเรียน ห้า หลัก และรหัสผ่านจะเป็นรหัสที่นักเรียนตั้งค่าไว้ หรืออีกช่องทางหนึ่งนักเรียนสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ของตนเองได้เลยค่ะ หากนักเรียนลืมรหัสผ่าน หรือไม่สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ ให้ติดต่อครูแนะแนวประจำชั้นเรียนของตนเองค่ะ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าหลักและมีหัวข้อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าไปจัดการข้อมูลดังนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ รูปถ่าย สอง ข้อมูลพื้นฐาน สาม ข้อมูลส่วนตัว สี่ พิกัดบ้าน ห้า ผลการเรียน หก แบบทดสอบ เอส ดี คิว หรือ Strength and Difficulty Questionnaire เจ็ด แบบสอบถาม ดี เอ เอส เอส หรือ Depression Anxiety Stress Scales แปด แบบทดสอบพหุปัญญาอาชีพ เก้า ข้อมูลสุขภาพ และหัวข้อที่ สิบ Senior Write Up จะปรากฏบนหน้าหลักของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เท่านั้น เดี๋ยวตามไปดูการจัดการข้อมูลของแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง การอัปโหลดรูปถ่าย ใช้รูปถ่ายเครื่องแบบนักเรียนหน้าตรง ถูกต้องตามระเบียบ พื้นหลังสีทึบ ปรับภาพให้พอดีความกว้างของไหล่ มองเห็นพระเกี้ยวบนอกชัดเจน ระดับดวงตาอยู่เหนือกึ่งกลางภาพ สอง ข้อมูลพื้นฐาน ให้นักเรียน ระบุชื่อ นามสกุล เป็นภาษาอังกฤษ ชื่อเล่น หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมลของนักเรียนค่ะ สาม ข้อมูลส่วนตัว หัวข้อนี้นะคะจะเป็นการถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนนะคะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ ให้นักเรียนกรอกหมู่เลือดนะคะ สถานพยาบาลที่เข้ารักษาเป็นประจำ หรือสถานพยาบาลที่เรียนสะดวก ปัญหาสุขภาพถ้ามี ต่อมานะคะจะเป็นการกรอกข้อมูลของที่อยู่นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน หรือที่อยู่ที่ปรากฏบนบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะคะ และที่อยู่ปัจจุบัน หรือที่อยู่ที่นักเรียนพักอาศัยในช่วงเปิดภาคเรียนหรือว่าหอพัก ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลของบิดามารดาและผู้ปกครอง โดยให้นักเรียนกรอกชื่อ อาชีพ ที่ทำงาน เบอร์โทรศัพท์ รายได้ต่อเดือนของบิดามารดา รวมถึงสถานะของบิดามารดา จำนวนพี่น้องรวมตัวนักเรียน และข้อมูลของผู้ปกครองหรือคนที่ดูแลนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประวัติการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และการสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระบุความสามารถพิเศษ ความสนใจ ตำแหน่ง ผลงาน รางวัลที่เคยได้รับ ข้อมูลเพื่อนสนิทในโรงเรียน วิชาที่นักเรียนถนัด อาชีพที่นักเรียนต้องการ สภาพทางเศรษฐกิจถ้ามีโปรดระบุ วิธีการเดินทางมาโรงเรียน และส่วนสุดท้ายของข้อมูลส่วนตัว ให้ระบุประวัติการเปลี่ยนชื่อ หากนักเรียนคนใดมีการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล ให้ระบุชื่อนามสกุลเดิมเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบุปีพุทธศักราชที่เปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลให้เรียบร้อย หรือหากนักเรียนคนใดที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล ในช่องนี้ให้เว้นว่างไว้ค่ะ สี่ พิกัดบ้าน หากนักเรียนกรอกข้อมูลในหัวข้อ ข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว หมุดที่ปรากฏในแผนที่จะใกล้เคียงกับที่อยู่ที่นักเรียนระบุไว้ข้างต้น ให้นักเรียนลากหมุดไปยังที่อยู่ปัจจุบันของนักเรียนค่ะ ห้า ผลการเรียน ให้นักเรียนระบุผลการเรียนของแต่ละรายวิชา และผลการเรียนเฉลี่ย จนถึงภาคเรียนปัจจุบันค่ะ หก แบบทดสอบ เอส ดี คิว Strength and Difficulties Questionnaire เป็นแบบประเมินของกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ผ่านการวิจัยมาแล้ว เพื่อให้ครูได้รู้จักเข้าใจนักเรียน และสามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ตามความเหมาะสม แบบทดสอบฉบับนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ ให้นักเรียนอ่านข้อความอย่างถี่ถ้วน สำรวจตัวเอง และเลือกตอบคำถามให้ตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นในช่วง หก เดือน เมื่อปรากฏผลการประเมิน หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อ สอบถาม หรือขอรับคำปรึกษาได้จากครูแนะแนวประจำชั้นเรียนของตนเอง เจ็ด แบบสอบถาม ดี เอ เอส เอส Depression Anxiety Stress Scales แบบสอบถามนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินสภาวะทางสุขภาพจิต ซึ่งจะวัดสามด้านด้วยกันคือ ความซึมเศร้า ความวิตกกังวล และความเครียด ในระยะเวลาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้น ทั้งนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด ให้เลือกคำตอบที่ตรงกับนักเรียนมากที่สุด และแบบสอบถามฉบับนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อ และเป็นเพียงแค่การสำรวจสภาวะทางสุขภาพจิตของนักเรียนเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนทราบผล ให้นักเรียนสำรวจตัวเองร่วมกับผลแบบสอบถาม หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถาม หรือขอรับคำปรึกษาจากครูแนะแนวประจำชั้นเรียนของนักเรียนได้ค่ะ แปด แบบทดสอบพหุปัญญาอาชีพ Multiple Intelligence Career Test เป็นแบบทดสอบที่พัฒนามาจากทฤษฎีพหุปัญญาของดร. Howard Gardner แบบทดสอบฉบับนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความว่าตรงกับลักษณะของนักเรียนหรือไม่ แบบทดสอบจะถูกบันทึกเมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบและกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ เก้า ข้อมูลสุขภาพ ให้นักเรียนระบุข้อมูลเบื้องต้นของสุขภาพ และข้อมูลการประเมินสมรรถภาพทางกาย และสุดท้าย หัวข้อที่ สิบ Senior Write Up จะปรากฏในหน้าหลักของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เท่านั้น เป็นการสอบถามข้อมูล เพื่อประเมินผลการตระหนักรู้ในตนเอง และมีความสามารถในการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อและอาชีพของนักเรียน เมื่อนักเรียนจัดการข้อมูลในหัวข้อต่างๆแล้ว วิธีการเช็คการบันทึกข้อมูลนะคะ หากขึ้นกากบาทสีแดง แสดงว่านักเรียนยังไม่ได้จัดการข้อมูล หรือการบันทึกข้อมูลไม่สำเร็จ และหากขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียว แสดงว่าการจัดการข้อมูลในหัวข้อนั้น สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำความรู้จักเว็บไซต์ระเบียนสะสมเตรียมอุดมศึกษา และวิธีการจัดการข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์นี้ ครูหวังว่าจะเป็นแนวทางให้นักเรียนจัดการข้อมูลผ่านเว็บได้ง่ายขึ้น หากนักเรียนเจอปัญหาระหว่างการใช้งานเว็บไซต์นี้ นักเรียนสามารถติดต่อสอบถามครูแนะแนวประจำชั้นเรียนของตนเองได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
What's body got to What's body got to do?
What?